Gotta get it together. Yeah, pull up.
เธอออกมาข้างนอกกับครูเพราะไม่มีใครเขาอยากฟังเรา เธอกับครูจะไปเรียนข้างนอก ออกมา ไปเรียนต่อข้างนอก
ไปไปกันหมดไปกันหมดครับ
ทำใช้ไม่ครูเห็นต่อ ใครใครพี่พี่ช่วยเหยียดให้หน่อยได้ไหมคะ หรือจับก็ได้อะ นั่งไว้เวลาอัดมาหาให้เซฟต้องหันป่ะเมื่อกี้ครูเห็นแล้วอย่างนี้นะ อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะทีนี้สร้างต่อให้มันยาวเห็นป่ะคืออันนี้ใช่ไหมที่เธอหมายความ อ่ะ ทำต่อให้มันเป็นลายนั้นดิ เออ เออจริงๆถ้าเกิดศีรษะไม่ต้องไม่จำวันนี้มันอยู่ข้างนอกจัดถ้าอยู่ข้างใน มันก็ทำต่อได้อีกเข้าใจโอเคดีดีลูก
What's it at?
I'm going back to movie so I can
Be awesome.
yeah อ่ะวางไม่มีอะไรสวัสดีเด็ก งงเนี่ย ซวยไป ไม่ได้มีอะไรไม่ใช่ซวยหรอกไม่รู้ว่าจะซวยหรือจะโชคดีไม่มีอะไร สรุปว่าที่ครูจะบอกคือนั่ง เมื่อกี้อะ exercise เมื่อกี้นะคะ เราจะไปบอกเพื่อนต่อให้ครูไม่ห้าม นะ คือวิธีการคิดท่าแบบหนึ่งอย่างหนึ่ง ก็จริงๆมันก็เหมือนเล่นเกมมีประมาณแปดล้านเก้าล้านวิธี แต่การคิดท่าไม่จำเป็นต้องเอาไหนลุกขึ้นมายืนหน้ากระจก มันมีอีกเยอะแต่เช่นจากจาก shape อ่ะสมมติ shape ทำไปที่ shape เนี่ย สมมติเธอยืนสิ แล้วเธอสร้าง shape แบบเดียวกันนี้ ไม่เหมือนเลยเมื่อกี้มันอย่างนี้ไม่เหรอเท้ามันติดกัน อาจจะยืนสิ
ท่าเหลี่ยม
รู้แหละอ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ
เมื่อกี้พวกเราเผลอคุยกันตอนที่อ่ำเขาโชว์รูปให้อาจารย์ดู พวกเราก็แอบคุยกันแล้วก็เลยน้อยใจอารมณ์เสียหน่อยค่ะตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
อ่าให้ทำเส้นยาวๆแต่ครูก็ เออให้ทำเส้นโค้ดเอาออกไปอีกอะไรเงี้ย แล้วเราก็
ก็แบบคุย
น้องไม่ยอมฟังน้องกันหรือเปล่า
ฉีกขาไปเลยเอามีดมาตัดขา
เลยเราทำให้เขาเสียหลายรอบแล้วนะคะ
เฮ้ยขอโทษผ่านกล้องได้ไหมอ่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคที่ครูจะบอกอ่ะนี่แหละอ่ะสมมติเธอเนี่ยคิดท่าแล้วถ้า inspiration มาจากเพลงนะบางทีสมมติท่าจะมาจากนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเธอลองกลับไปฟังเพลงใหม่เพลงช่วงนี้อาจจะใช้ท่านี้ก็ได้หรือไม่เกี่ยวกันเลยก็ได้วิธีการคิดท่าไม่จำเป็นต้องมี inspiration เสมอไปโอเคไหมสวัสดีเยี่ยมบ่ายเจอกัน
มันอาจจะมาจากที่เราเขียนอะไรอย่างนี้ก็ได้ คือสมมติแบบทำนองนึงทำนองนั้นมันแบบตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยพอดีอะท่านั้นอาจจะเป็นรูปร่างที่เราเข้าใจ
แปลกใหม่
คือเราเออเราอาจจะเอาจากเนื้อเพลงได้
คือการการ create ท่าโดยการใช้เพลงและสื่ออารมณ์ออกมาตามที่เราไม่จำเป็นต้องมีอะไรผสมอะไรประมาณนี้
ใช่
โอเคนะอ่ะ
ค่ะเรื่องว่าหนูเด็กเอ้ยไม่ใช่นี่เด็กสุดทำไมก็ได้ค่ะเนี่ยสามคนยังเข้าไปเลย
โยนมันเดี๋ยวเอาไปใช้ทีหลังเออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูขนไปเองขอบคุณค่ะครบใช่ไหมคะ
ครบครับ
เยอะแยะอืม
ค่ะพวกหนูขอโทษค่ะ
ร้อนอยู่ร้อนอยู่จะไม่ต้องมากมายค่ะเดี๋ยวครูขึ้นมาสอนใหม่ไม่ได้อะไรมากแต่ว่าไม่สอน
ก็เมื่อกี้ครูเขากำลังสอนอยู่อะค่ะ ก็คือเปิดเพลงแล้วก็ให้นักเรียนวาดเส้นอะไรก็ได้ค่ะ ตามที่เราได้ยินตามจังหวะ แล้วก็ครูก็ให้เลือกมาสองรูปร่างสองเชฟกับ สองลายคือสองเส้นค่ะ แล้วพอมาถึงคิวหนูคือคนสุดท้าย เพื่อนๆเขาก็คงแบบ คงเออพอคือรู้ว่าจะเลิกแล้วค่ะ ก็เลยคุยกัน แล้วทีนี้ครูเขาก็เลย งอน <laughs> ก็เลย ให้หนูออกไปเรียนกับครูเขาข้างนอกค่ะ ก็ ก็สงสารพวกพี่ๆอะค่ะ หนูว่าเข้าใจนะคะ เพราะว่าเขาคง ไม่อยากให้ครูโกรธอะค่ะ
Gotta get it together. Yeah, pull up.